สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ปราชัยคาบ้านให้กับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซไปแบบยับเยินถึง สาม ประตูต่อศูนย์ทำให้ในตอนนี้เสียงเรียกร้องให้มีการสั่งปลดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนออกจากตำแหน่งนั้นดังมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสื่อสังคมออนไลน์ที่ต่างประเทศ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นที่กลายมาเป็นข่าวร้อนเลยก็คือ กรณีที่มันเริ่มมีกระแสข่าวลือขึ้นมาหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆว่าเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรานั้นอาจจะถูกทาบทามกลับมากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อกอบกู้วิกฤตการณ์ของทีมเราในครั้งนี้ หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นตัวของเขาเองมีการออกมาเปรยไปแล้วว่าไม่ได้ปิดตายโอกาสที่เขาจะกลับมานั่งเก้าอี้อันคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่ง ด้านอาร์เนอร์สล็อตก็มีการออกมาปกป้องการจัดทัพของเขาในเกมเมื่อคืนนี้พร้อมยืนยันว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว และหากให้เขาเลือกทีมใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะยังคงเลือกทีมแบบนี้อยู่ดี เพราะต่อให้ส่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลงสนามก็ใช่ว่าจะสามารถเอาชนะทางคริสตัลพาเลซได้ ทีนี้เราจะมาไล่เรียงข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยครับเพื่อนๆ หลังจากในการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เราส่งลงสนามไปเมื่อคืนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมระหว่างตัวสำรองกับบรรดาผู้เล่นในอะคาเดมี่ของเรา และโดยเฉพาะหากเรามองไปที่รายชื่อตัวสำรองที่ข้างสนามก็จะเห็นได้ว่ามันไม่มีนักเตะซีเนียร์เลยแม้แต่คนเดียว หรือมองในอีกนัยยะหนึ่งก็คือตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นเตรียมตัวเตรียมใจมาต้องการที่จะตกรอบในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพเมื่อคืนนี้อยู่แล้วหรือไม่อย่างไรกันนั่นไม่ใช่แค่เพียงความคิดของแฟนบอลอย่างเราๆเท่านั้น เพราะแม้แต่ตัวของทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันเจ้าตัวก็ทำงานให้กับทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มองเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวของทางสล็อตนั้นได้โยนผ้าขาวยอมแพ้เกมนี้ไปตั้งแต่ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่การที่เขามีการคัดเลือกนักเตะลงสนามไปแล้วด้วยซ้ำผมคิดว่าผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นในเกมนี้มันถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ตอนประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงออกมาแล้วนะ ลินส์โพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของทางอาร์เนอร์สล็อตด้วยที่เขาเลือกที่จะพักนักเตะหลายคนเอาไว้ที่ข้างสนาม แต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกในช่วงสามเกมต่อจากนี้การตัดสินใจในครั้งนี้มันคงจะดูไม่ฉลาดมากเท่าไหร่นักนะเพราะนี่คือสัปดาห์ที่มีความสำคัญสุดๆรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากฟังการออกมาแสดงความคิดเห็นแบบแรงๆของทางเดวิดลินส์กันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูความคิดเห็นแบบกลางๆจากทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษกันบ้าง เมื่อทางไมเคิลเอมอนที่เขาเองก็ได้เดินทางไปที่สนามแอนฟิลด์เพื่อทำข่าวของเกมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางคริสตัลพาเลซเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทางเอมอนก็มีการตั้งแง่ขึ้นมาเลยว่าการจัดทัพของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้น เขาตั้งใจที่จะใช้มันเป็นข้ออ้างในการที่ทีมประสบกับความล้มเหลวในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรกัน ไม่เช่นนั้นแล้วมันจะมีเหตุผลกลใดกันกับการที่ผู้จัดการทีมคนหนึ่ง จะไม่ยอมใส่ชื่อนักเตะซีเนียร์เอาไว้เป็นตัวสำรองเลยแม้แต่คนเดียว การที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามาทำทีมนั้น มันจึงทำให้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตแทบจะไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย นับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามาคุมทีมทางลิเวอร์พูลนะ เอมอนกล่าว แต่แม้แต่ตัวของเขาเองก็คงจะรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยกับการจัดเลือกตัวผู้เล่นของเขาในเกมเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา มันกลับกลายมาเป็นว่านี่คือผลลัพธ์ที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเลยนะ เมื่อทีมเต็มไปด้วยบรรดาแข้งสำรองและบรรดาดาวรุ่ง ก่อนที่พวกเขาจะพ่ายแพ้คาบ้านต่อทางคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ประตูต่อ สาม ในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นักเตะอย่างทางเวอร์กิลฟานได บราฮิมาโคนาเต้ โดมินิกโซบอสไล โคดี้กักโป ฟอเรนเวียต โมฮัมเหม็ดซาลา และฮูโกเอกิติเก้ ต่างก็หายหน้าไปจากการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ทำให้ทางหงส์แดงต้องตกรอบไปอย่างเงียบเหงาในรายการที่พวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์มาได้ถึง สอง ครั้งใน สี่ ฤดูกาลหลังสุด แถมเมื่อปีที่แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกด้วย สำหรับทางสล็อตแล้วตอนนี้ทีมของเขาพ่ายแพ้ไปแล้ว หก จาก เจ็ด นัดหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการ แถมยังมีโปรแกรมสุดหินรออยู่ในช่วง สิบ วันข้างหน้า โดยที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับทั้งทางแอสตันวิลล่า เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ สล็อตเป็นการส่งดาวรุ่งที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีลงสนามเป็นตัวจริงถึง สาม คนในเกมเมื่อคืนนี้ และยังมีอีก ห้า คนที่ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรอง โดยมีการเปลี่ยนทีมไปถึง สิบ ตำแหน่งจากการแข่งขันที่พวกเขาปราชัยให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วการที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากขนาดนั้น โดยเมินบรรดานักเตะซีเนียร์ มันกำลังเป็นการที่ตัวของทางสล็อตกำลังหาข้อแก้ตัวให้กับตัวของเขาเองอยู่หรือไม่ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังเสียงสะท้อนทั้งนักข่าวสายหงส์ของเราอย่างทางเดวิดลินส์รวมไปถึงนักข่าวจาก บี บี ซี กันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูการออกมาปกป้องตัวเองของทางสล็อตกันบ้างดีกว่า เพราะเขาก็เป็นการชี้ชัดออกมาเลยว่าการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว แม้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะนำมาซึ่งความปราชัยแบบยับเยินคาบ้านให้กับทีมของเราถึง สาม ประตูต่อศูนย์แต่หากทางสล็อตมีโอกาสจะย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็ประกาศอย่างชัดเจนเลยว่า เขาก็จะยังคงเลือกสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงลงสนามแบบนี้เหมือนเดิม เช่นเดียวกันกับรายชื่อตัวสำรอง ที่เขาก็ไม่คิดจะใช้บรรดานักเตะตัวจริง หรือบรรดาแข้งระดับซีเนียร์ไปลงเล่นในเกมนี้อยู่ดี ผมคิดว่าในตอนนี้เรามีนักเตะให้สามารถเลือกใช้งานได้เพียงแค่ สิบห้า หรือ สิบหก คนนะ จากทั้งหมด ยี่สิบ คนที่เรามีในตอนแรก แต่จากปัญหาอาการบาดเจ็บมันทำให้ตัวเลือกของเราเหลืออยู่แค่เพียงเท่านี้ สล็อตกล่าว ดังนั้นหากคุณมาถามผมว่าคิดว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือไม่ ผมก็คงต้องบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ผมจะไม่เปลี่ยนความคิดเห็นของตัวเองของผมหรอกนะ แม้ว่าผลการแข่งขันที่ออกมา มันจะไม่ได้เข้าทางทีมของเราก็ตามที แต่ผมจะไม่ยอมเปลี่ยนใจเพียงแค่เพราะว่าผลการแข่งขันมันเป็นเช่นนั้น แล้วต่อให้เรามีการส่งบรรดานักเตะตัวจริงลงสนาม มันก็ใช่ว่าเราจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือทางคริสตัลพาเลซมาได้อยู่ดีนะ เพราะการแข่งขันก่อนหน้านี้สองนัด มันก็ไม่ได้ออกมาเป็นเช่นนั้นใช่ไหมล่ะ ดังนั้นต่อให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ต่อให้ผมมีโอกาสได้เลือกอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะยังคงยึดตำแหน่งผู้เล่นที่ผมได้เลือกไปแล้วในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ แม้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็ตาม แต่ผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางสตีเฟนวอร์น็อกอดีตแบ็กซ้ายของทีมเราเองกันบ้าง เพราะแม้ทางสล็อตจะมีการยืนกรานแบบหนักแน่นเลยว่าเขายังคงยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจไปแล้วว่าเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับสโมสร แม้ว่าท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่ออกมานั้นอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้ก็ตามที แต่ในมุมมองของทางวอร์น็อกแล้วเขากลับมองว่ามันแทบจะเป็นการยอมรับเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่ไม่ดีพอ และโดยเฉพาะหากเรานำไปเปรียบเทียบกับในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการทุ่มเงินไปถึงระดับ สี่ร้อย ล้านปอนด์ในการซื้อตัวแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ดังเข้ามาร่วมทีมมากมายเต็มไปหมด แต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลับกลายมาเป็นว่าผู้จัดการทีมนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้างว่าทีมมีนักเตะให้เลือกใช้งานไม่เพียงพอ จึงจำเป็นที่ต้องหันไปใช้งานบรรดาดาวรุ่งและนักเตะตัวสำรองทั้งหลาย จนทำให้ทีมต้องกระเด็นตกรอบในการแข่งขันคาราบาวคัพไปเช่นนั้น นั่นจึงทำให้ทางวอร์น็อกมองว่ามันดูค่อนข้างจะไม่สมเหตุสมผล เพราะหากเป็นตามที่ทางสล็อตพูดออกมาจริง มันก็หมายความว่าตัวของเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนล้มเหลวมากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะหรือไม่และอย่างไรกัน จากคำพูดของทางอาร์เนอร์สล็อตมันแทบจะเป็นการยอมรับด้วยตัวของมันเองเลยว่าขุมกำลังของทีมมันยังไม่ได้แข็งแกร่งมากเพียงพอนะ วอร์น็อกกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ Radio ไฟว์ Live ให้กับทาง บี บี ซี สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษ มันดูเหมือนว่าตัวของทางสล็อตต้องการที่จะเบี่ยงประเด็นและหาเหตุผลเข้าข้างตัวของเขาเองมากกว่านะ คุณคือทีมที่ได้แชมป์ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่กลับมาบ่นว่าต้องลงแข่งขันอีกครั้งหลังจากได้พักไปเพียงแค่สองวัน คุณต้องรู้อยู่แล้วหรือไม่ว่าโปรแกรมการแข่งขันมันเป็นอย่างไร มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่ามันมีแต่ข้ออ้างเต็มไปหมดเลยนะ กับสิ่งที่ทางสล็อตได้พูดออกมา ถ้าแม้แต่ตัวของคุณเองก็ยังออกมายอมรับเลยว่าระดับขนาดของทีมณปัจจุบันมันยังไม่ดีพอ มันก็หมายความว่าการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของคุณในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น มันก็ไม่ดีพอด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมจึงมองว่าสิ่งที่เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหล่านั้น มันได้ย้อนกลับไปเล่นงานตัวของทางสล็อตเองแบบเต็มๆเลยนะ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราได้ฟังการออกมาฟาดแบบหนักๆของตัวสตีเฟนวอร์น็อกที่พุ่งตรงไปใส่ทางอาร์เนอร์สล็อตกันไปแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูความคิดเห็นของตัวสล็อตเองกันบ้างอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการในเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ทางสล็อตก็ได้ถูกนักข่าวจากทาง บี บี ซี ตั้งคำถามขึ้นมาเลยว่า เขาคิดว่าการที่เลือกพักนักเตะมากขนาดนั้น มันจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับทีมมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรกัน ในเกมที่พวกเขาจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ทางลิเวอร์พูลปราชัยในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สี่ เกมติดต่อกัน ดังนั้นหากเราพ่ายแพ้ให้กับทางแอสตันวิลล่าอีก มันจะเป็นการทำผลงานที่ย่ำแย่มากที่สุดกับการพ่ายแพ้ถึง ห้า นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หรืออาจจะเป็นผลงานที่เลวร้ายในรอบ เจ็ดสิบสอง ปีของทีมเลยก็ว่าได้ ซึ่งในประเด็นนี้ทางสล็อตก็ไม่เห็นด้วยกับคำถามดังกล่าวข้างต้นของนักข่าวผู้นี้ และเขาก็ยังชี้ชัดไปอีกด้วยว่า ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะจัดทีมแบบไหนและหน้าตาเป็นอย่างไร ความกดดันมันก็ไม่เคยจางหายไปไหนอยู่แล้ว ถ้าหากคุณแพ้ ห้า จาก หก นัด และต่อด้วยการแพ้ หก จาก เจ็ด นัด ความกดดันมันย่อมจะต้องเพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้วนะ สล็อตกล่าว ถ้าคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลหรือในทางกลับกัน หากคุณเป็นผู้จัดการทีมที่ทำหน้าที่คุมสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลอยู่ คุณก็ย่อมจะต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าแรงกดดันมันย่อมจะต้องมีอยู่เสมอนั่นแหละ และผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายหลังจากความพ่ายแพ้เมื่อคืนนี้หรอก ถ้าคุณมองไปที่โปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในรอบสัปดาห์นี้ มันจะเป็นสัปดาห์ที่มีความสำคัญกับทุกคนรวมถึงสโมสรของเราด้วย เราต้องการให้ผู้เล่นมีความพร้อมมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ซึ่งคุณก็คงจะได้เห็นกันไปแล้วจากรายชื่อตัวจริงที่ผมจัดลงสนามไป ผมพักแค่นักเตะที่ตรากตรำทำศึกหนักมาตลอดรอบสัปดาห์นะ และนี่ก็คือ line-up ที่เราเหลืออยู่ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเรามีนักเตะได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วหลายรายนะสำหรับสัปดาห์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ผมจึงรู้สึกว่านี่แหละคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้ว นอกจากนี้สโมสรแห่งนี้ก็มีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แล้ว ว่าในการแข่งขันศึกคาราบาวครับ เราจะมีการเปิดโอกาสจากบรรดานักเตะในอะคาเดมี่ของเราให้พวกเขาได้โอกาสลงสนามด้วย หลังจากฟังความคิดเห็นของกุนซือของทางฝั่งทีมเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์นายใหญ่ของทางคริสตัลพาเลซกันบ้าง หลังจากเขาก็ได้หน้าไปแบบเต็มๆจากการที่เจอกับทางลิเวอร์พูลสามเกมในฤดูกาลนี้ คว้าชัยชนะมาได้แบบเรียบพุทหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม และแม้ว่ามันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถาโถมไปที่การจัดทีมของทางสล็อต แต่ตัวของทางกลาสเนอร์ก็ได้โอกาสออกมากางปีกปกป้องตัวของทางนายใหญ่ดัชแมนเลยว่ามันเป็นอำนาจการตัดสินใจของผู้จัดการทีมอยู่แล้ว และการที่เขาเลือกทีมลงมาแบบนี้ บางทีมันก็อาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งในสายตาของทางสล็อตและในสายตาของทางกลาสเนอร์ด้วย มันเป็นการตัดสินใจของอาร์เนอร์สล็อตและเราไม่สนใจหรอกว่าทีมอื่นจะทำอะไรกันบ้างนะกลาสเนอร์กล่าว ผมเห็นโจโกเมสก็ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนี่ แถมเขายังผ่านการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วอีกด้วย เรายังได้เห็นรายชื่ออย่างทางวาตรุเอนโดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วนับไม่ถ้วน เราเห็นทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่เป็นตัวจริงของทีมชาติอาร์เจนตินาชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก มิลอสเคอร์เคสก็ย้ายมาด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ เฟเดริโกเคียซ่าก็เป็นนักเตะระดับทีมชาติอิตาลี ส่วนเรโอเอ็นกูโมฮาเองก็พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถที่จะยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ ทีมนี้ยังคงเป็นทีมที่ดีนะ และทุกคนก็เป็นสมาชิกของทางลิเวอร์พูล ผมเองยังไม่เคยเก่งมากเพียงพอที่จะอยู่ในทีมลิเวอร์พูลเลย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา แต่ก็ยังเป็นทีมที่ดีมากของลิเวอร์พูลอยู่ดี จากความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของทางกราสเนอร์เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลหรือบรรดากูรูทั้งหลาย จะวิพากษ์วิจารณ์โจมตีทางสล็อตมากเพียงใดกัน แต่ตัวของทางกราสเนอร์กลับรู้สึกชื่นชม เพราะทุกครั้งที่เขาเผชิญหน้ากับกุนซือรายนี้ ก็แทบจะการันตีการคว้าชัยชนะได้เลยนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราได้ฟังความคิดเห็นของผู้จัดการทีมของทางฝั่งคริสตัลพาเลซกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูความคิดเห็นของบรรดาแฟนบอลของพวกเขาที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนกับการที่เดินทางตามมาเชียร์ทีมรักถึงขอบสนามแอนฟิลด์ของเรา หลังจากที่ทางคริสตัลพาเลซคว้าชัยชนะไปได้อย่างงดงามถึง สาม ประตูต่อศูนย์ โดยได้ สอง ประตูจากทางอิสไมราซา และอีกหนึ่งประตูปิดกล่องจากทางเชเรมี่ปีโน จึงทำให้พวกเขาสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลของเราได้ เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันในฤดูกาลนี้ และมันมาจากการแข่งขัน สาม รายการที่แตกต่างกันอีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมายืนยันเลยว่า ระหว่างเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้น ทางแฟนบอลของทางคริสตัลพาเลซถึงกับมีการหยอกล้อตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเลยว่านายกำลังจะโดนไล่ออก และในอีกด้านหนึ่งก็จะมีการตะโกนโห่ร้องต่อไปอีกด้วยว่าอยากจะลงเล่นเจอกับทางลิเวอร์พูลทุกสัปดาห์จังเลย หรืออะไรแบบนั้น นายจะโดนไล่ออกในวันพรุ่งนี้แน่ และอาร์เนอร์ช่วยหันมาโบกมือให้กับเราหน่อยสิ นี่คือเสียงตะโกนโห่ร้องของแฟนบอลของทางคริสตัลพาเลซแถมพวกเขาก็ยังมีการร้องเพลงมาอีกด้วยว่า เราขอลงเล่นเจอกับคุณในทุกๆ สัปดาห์เดอได้ไหม สตีลโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง มันเป็นชัยชนะนัดที่ สาม เหนือทางลิเวอร์พูลของพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้ว โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการให้ความสำคัญกับฟุตบอลถ้วยอย่างจริงจังเพียงแค่ครึ่งหนึ่ง ก็สามารถที่จะได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ ซึ่งสิ่งที่ตัวของทางสตีลได้โพสต์เอาไว้ในตอนท้าย มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการจัดทัพของทางคริสตัลพาเลซและตัวกลาสเนอร์ว่า อันที่จริงทางฝั่งโน้นเองก็ไม่ได้ส่งสิบเอ็ดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเลยด้วยซ้ำไป แต่ยังสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลของเราได้อยู่ดี เมื่อได้ฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลของทางฝั่งคริสตัลพาเลซที่มีการออกมาหยอกล้อว่าอาร์เนอร์สล็อตอาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่งในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็คือวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยนั่นเอง แต่คราวนี้เราจะมาดูเสียงเรียกร้องที่เกิดขึ้นจากแฟนบอลของทีมเราเองกันบ้าง เพราะก่อนหน้านี้มันก็มีแคมเปญ แฮชแท็ก สล็อต เอาท์ ออกมาในหน้า X หรือ Twitter เดิมแทบจะเรียกได้ว่าแพร่สะพัดไปทั่วสื่อสังคมออนไลน์อยู่แล้ว แต่หลังจากความปราชัยแบบหมดรูปในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ก็เหมือนกับว่ามันจะกลายมาเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับบรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย นั่นจึงทำให้เกิดเสียงเรียกร้องให้มีการปลดเขาออกจากตำแหน่งดังหนาหูมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งล่าสุดทาง บี บี ซี Sport ก็มีการชี้ชัดออกมาว่าหากผลการแข่งขันของทางลิเวอร์พูลเรายังไม่ดีขึ้นในเร็ววันนี้ ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็อาจจะตัดสินใจจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แม้ว่านั่นจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอยากจะทำเลยก็ตามที ด้านปอร์ตไบเบิลอีกหนึ่งสื่อชื่อดังก็มีการไปขุดเอาบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่ได้พูดเอาไว้ในรายการ The Diary of a ซี อี โอ Podcast ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่ามันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลได้ในอนาคตข้างหน้า ผมเคยพูดไปแล้วว่าผมจะไม่คุมทีมอื่นใดอีกในประเทศอังกฤษนะ คล็อปกล่าว นั่นหมายความว่าหากเป็นทางลิเวอร์พูลในเชิงทฤษฎีแล้วใช่เลยมันเป็นไปได้ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานแค่ไหนกัน เพราะผมเองก็รักในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นทางสปอร์ตไบเบิลก็มีการชี้ชัดเลยว่า หากลิเวอร์พูลมีการติดต่อตัวของทางคล็อปป์และอธิบายเหตุผลถึงความจำเป็นที่จะต้องดึงตัวเขากลับมาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่ง มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ เหมือนที่เราเคยเห็นกันมาแล้วกับตัวของทางเคนนี่ ดัลกลิชอดีตนักเตะและผู้จัดการทีมระดับตำนานของทีมเรา ที่เขาเองก็เคยกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลเป็นคำรบที่ สอง ในการกอบกู้สถานการณ์ของทีม และพิมพ์เขียวแบบเดียวกันนี้เอง ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนำมาใช้ในการเดินหน้าทาบทามทางคล็อปป์กลับมา หากมีการตัดสินใจปลดทางสล็อตออกไปในช่วงใดช่วงหนึ่งของฤดูกาลนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ